บางกอกไททัน โคตรข
ไปรีมอดคานก่อนเลย ยังไงก็ไม่เล่นอยู่แล้วเลิกเล่นอยู่แล้ว
ำเออจัดไปดีวะ
ถ้าเลิกเล่นแล้วยังไงมันก็แบบ
วี วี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 
กำหมัด เออ ยังไงมันก็เอาให้ไหวปะวะเนี่ยมันจะมี
เป็น come on เป็น come on เป็น come on
อ่า
โอ้ จัดไป เป็นเหี้ยอะไร
เป็นพลังเป็นพลัง
จัดไป
โบ๊ะ
เป็น เป็นเป็นเป็น
โบ๊ะ
โอ้ ตีต่อเลย เชียแล้ว
หินไม่พอว่ะ อ่า
เป็นเป็น
โบ๊ะ
เป็น เอือ หินหมด ไม่นะ
How to ลดเกียร์สกอร์ไอ้เหี้ย
คามอนคามอน คามอนเพน คามอน Let's go let's go let's go นานยิบหาย เอาบังไว้ตรงกลางเอาบังไว้ตรงกลาง เออเอาบังผู้ดำไว้ อย่าให้มันเห็น กามอนเพน
เออ เอาประดับก่อนก็ได้ไป เออ ติดนะวีนี่กำหมัดเลยนะ
เยอะอยู่เยอะอยู่เจ็ดเป๋อ มีสิทธิ์มีสิทธิ์อะ
ติดแบบเพิ่มประสิทธิภาพทันทีเลยไม่ต้องรอหรอกไอเนี้ยไอ้นักอ่ะ
เหมือนมึงหัวร้อนอะแล้วมึงก็ตีไปเลย เอ้ย
เฮ้ยกูว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนางวี
ไอ้ควยเอ้ยกูว่าแล้วโอ้ยกูว่าแล้วไอ้สัส กูว่าแล้วกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยกูมีลางสังหรณ์จริงว่าจะติดมีกับมีนาร์กเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วแม่งเสือกติดจริงไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เออเลยวะเนี่ย ไอ้สัตว์